ทำแล้ว แม่งหมั่นส้นทรีนว่ะกูจะบอกให้แม่งหมั่นส้นทรีนว่ะนะเออแล้วมึงแล้วพวกมึงอ่ะอยากจะมาตรวจสอบกูมึงก็มาตรวจสอบกูเลยนะกูพร้อมให้มึงตรวจสอบอยากจะตรวจสอบส้นทรีนอะไรกูก็ตรวจสอบไปเลยนะเออนี่ มันต้องเจออย่างนี้นะ อยากจะตรวจสอบประชาชนคนไทยทั้งประเทศไหมล่ะฮะพวกมึงอ่ะ มึงไปตรวจสอบนายกนู่น นะใช้อำนาจอะไรในการเซ็น นะครับที่จะเลือกเซ็นโอเซ็นอะไรนะ ไอ เอ็ม โอ ยู อ่ะนะครับ อันหนึ่งเลือกเซ็นอีกอันหนึ่งไม่เลือกเซ็นใช้อำนาจอะไร เออคำถามเนี้ย คุณพุทธ ช่วยถามหน่อยดิ เอ็ม โอ ยู เหมือนกันน่ะแต่เนื้อหาแค่ต่างกันน่ะ อีกอันหนึ่งเซ็นได้อีกอันหนึ่งเซ็นไม่ได้มันหมายความว่าอะไรนักข่าวผมฝากถามหน่อย ผมฝากถามหน่อยเดี๋ยววะ เออ กล้าถามนายกไหม ใช้อำนาจอะไรในการเซ็น นะสสพรรคส้มกล้าตรวจสอบไหม นายกใช้อำนาจอะไรในการเซ็นกล้าอภิปรายไม่ไว้วางใจไหมกล้าเปิดประเด็นนี้ไหมครับขอหน่อยนะครับ นะหรือว่าซูเอียกันหรือว่า ไอ้พวกฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายค้านมันมันซูเอียกันมันซูฮกกันนะครับมันมันหัวกันอย่างนี้มันไปเข้าข่ายหัวป่ะ ประชาชนสงสัยประชาชนข้องใจเนี่ยมันหัวกันป่ะช่วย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 บอกผมหน่อยนะครับนะครับ เออคุณพุทธช่วยบอกหน่อยดิผมเห็นคนดูคนเยอะนะครับนะโอ้โหมีคนไปถล่มคุณกันจอมพลังมากมายคุณอยากเห็นป่ะล่ะว่าคนรักคุณกันขนาดไหนเดี๋ยวผมพาคนลงถนนให้คุณดูป่ะคุณพุทธคุณอยากเห็นตัวเป็นๆป่ะที่มันไม่ได้อยู่ในโซเชียลอ่ะคุณอยากเห็นป่ะคุณคิดว่าผมกล้าป่ะถ้ากล้านะมึงช่วยออกข่าวในภาคหัวข่าวแล้วก็ท้ากูหน่อยท้ากูหน่อยคุณพุทธท้ากูหน่อย เออพุทธอภิวันท้ากูหน่อยเนี่ยท้ากูหน่อยไม่ใช่ติ่งกันจอมพลังนะครับแต่หมั่นไส้กูส้นตีนเฉย ผมไม่ใช่ติ่งคุณกรคุณกันจอมพลังนะแต่ผมชอบที่เขาทำงานเพื่อประชาชนผมเลยบริจาคตังค์แล้วก็เป็นกระบอกเสียงเนี่ยให้คนอื่นช่วยบริจาคด้วยเดี๋ยวสามเอ็ดกูบริจาคอีกพวก นี่เที่ยงคืนคืนนี้เงินเดือนกูออกแล้วเงินเดือนเดือนสุดท้ายกูออกแล้วนะเพราะกูลาออกจากงานแล้วนะเออกูทำงานวันที่สามสิบเอ็ดวันเดียววันสุดท้ายนะครับนะฮะนอกนั้นเดี๋ยวพวกมึงเจอกูนะครับกูว่างงานแล้วเดี๋ยวมึงเจอกันนะกูจะบอกให้กวนส้นตีนกันมากมายนะเดี๋ยวกูพาคนลงถนนกูจะบอกให้เลยนะ แหมแต่ว่าผมก็ตะขิดตะขวงใจนะลงช่วงเนี้ยนะครับ นะจริงๆก็อยากจะให้เลยสักเจ็ดวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะเออ เพราะว่าผมก็ยังมีความสำนึกรักนะครับในพระมหากรุณาธิคุณจะทำอะไรผมก็ยังตะขิดตะขวงใจนะ นะ นะฮะ แหมถ้าไม่มีเรื่อง น่าเศร้าน่าเสียใจเกิดขึ้นในประเทศนะ บอกให้เลย จะพาแม่งพาคนไปสักวันวันที่หนึ่งเลยเนี่ยเพราะว่าวันพรุ่งนี้ต้องทำงานอยู่ต้องรับผิดชอบต่อหน้าที่คนเรามีหน้าที่ก็ต้องรู้จักรับผิดชอบต่อหน้าที่ก่อนนะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะเออนะครับนะฮะอ่าขอบคุณครับพี่สมศรีครับผม โอ้ปล่อยมันนะครับปล่อยมันนะครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมทำแคมเปญแล้วเดี๋ยวผมขอทำธุระนะครับสักสองสามวัน ทำธุระสักสองสามวันขอไป แสดงความไว้อาลัยนะครับ ต่อองค์สมเด็จพระพันปีก่อนนะครับเดี๋ยวผมต้องหาซื้ออุปกรณ์นู่นนี่นั่นนะครับนะ เออนะครับนะเดี๋ยวผมนะฮะนั่นนู่นนี่นั่นก่อนแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาคนไทยเดี๋ยวผมจะรวบรวมคนไทยทั้งประเทศที่บริจาคเงินให้กับคุณกันจอมพลัง ออกมานะครับออกมาแสดงสัญลักษณ์จุดร่วมกันเลย นะครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญออกมาเลยเดี๋ยวใครคิดว่านะครับนะแล้วก็เก็บสลิปไว้เก็บเปล่าเก็บไว้ด้วยนะสลงสลิปอะบาทเดียวสลึงเดียวก็ได้นะบริจาคเข้าไปเดี๋ยววันสามเอ็ดผมทำเรื่องบริจาคกันไปอีกเดี๋ยวชูเชิญชวนทุกคนในช่องโจ๊กวอลไลท์บริจาคกันเข้าไปอีกนะครับแล้วก็บอกกับมันของเก่าของใหม่เก็บเอาไว้นะเอาไว้เป็นหลักฐานนี่แล้วก็บอกกับพวกมันบอกว่าพวกกูคนไทย ที่บริจาคให้กับมูลนิธิจอมพลังกูไม่ยอมให้พวกมึงตรวจสอบเพราะว่ามันเป็นเงินของพวกกูส่วนเงินของใครที่อยากจะตรวจสอบพวกมึงมีปัญหามากนักเดี๋ยวพวกกูจะคืนโอนคืนให้โปร่งใสไม่โปร่งใสกูไม่รู้แต่กูกลัวส้นตีนกูรู้ว่ากูกูจะกลัวส้นตีนพวกมึงชัดเจนอ่ะกูชัดเจนเลยกูไม่มาแบบไอ้นั่นหรอกนะครับมึงหาทางแกล้งทางนู่นนี่นั่น กูก็จะกลัวส้นตีนมึงอย่างเงี้ยกูจะบอกให้เลยกูไม่สนใจพวกมึงหรอกเพราะกูไม่กลัวพวกมึงไง นะเพราะกูเป็นคนไทยคนหนึ่งอ่ะที่บริจาคตังค์อ่ะนะจบไหมเดี๋ยวกูจะพากันออกไป ออกไปไหมสี่ร้อยโหมาเยอะกันจังละสี่ร้อยเนี่ยเวลาคนเยอะๆนะผมไม่ค่อยไอ้นั่นเลยเนี่ยคุยอะไรก็ไม่ค่อยเต็มปากผมกลัวจะโดนลบอีกแล้วนะครับ อ้าว สี่ร้อยหกสิบเจ็ดท่าน ถ้าผมพาพวกเรานะครับไปแสดงพลังกันนะครับผม นะฮะ แล้วก็ชูป้ายกันไปเลยเตรียมกันไปเลยนะครับจะเตรียมอะไรก็เตรียมกันไปไปบอกเลยทำให้มันเป็นภาพข่าวหน่อยนะครับแล้วก็บอกว่าเราคนที่บริจาคให้กับมูลนิธิไม่พร้อมจะยอมให้พวกมึงตรวจสอบ เพราะมันเป็นเงินของพวกกูกูไม่ยอมพวกมึงจะทำไม นะเงินประชาชนคนไทยมันมันเป็นยังไงมันเน่ามันเทามันเฟะมันฟอนนะ นะยังไง กูไม่ให้ตรวจสอบอะยังไงแต่คุณกันก็จะให้ตรวจสอบแล้วก็เรื่องของคุณกันนะแต่เราในเราแสดงในภาคของประชาชนไงเราแสดงในภาคของเราของประชาชนคนไทยคนหนึ่งอันนี้ผมไม่ได้อยากดังนะแต่ผมผมผมหมั่นไส้มันผมบอกเลยไอ้ที่ทำเนี่ยทำเพราะความหมั่นไส้มันกวนส้นตรีน มันกวนส้นตรีน มึงไปตรวจสอบได้ปะเรื่อง เอ็ม โอ ยู สองฉบับอะอีกฉบับหนึ่งเซ็นไม่ได้อีกฉบับหนึ่งมึงต้องถีบให้อ่าเขาเรียกว่านะผลักภาระให้ประชาชนนะครับเป็นคนที่นั่นแต่อีกฉบับหนึ่ง เอ็ม โอ ยู เหมือนกันนะครับต่างกันแค่เนื้อหาอีกอันหนึ่งมึงเซ็นได้โดยที่ไม่ลังเลนะครับไม่หันลีหันขวางไม่อะไรทั้งนั้นนะแม่ น่านะครับได้ยิ้มละลื่นชื่นบานนะครับในการเซ็น เอ็ม โอ ยู เหมือนกันอะช่วยตอบกูหน่อยดิมึงช่วยตอบคำถามนี้ให้กูฟังหน่อยดิตอบแบบเพราะๆชัดๆนะฮะเอาแบบให้มันได้กินใจคนไทยทั้งประเทศอ่ะเออนะ นะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันรู้จักป่ะน้ำผึ้งหยดเดียวอ่ะ อยากจะให้เป็นน้ำผึ้งหยดเดียวใช่ไหมได้เดี๋ยวจัดให้นะน้ำผึ้งหยดเดียวแหละรู้จักคำว่าน้ำผึ้งหยดเดียวไหมนะฮะน้ำผึ้งหยดเดียวเนี่ยมันวุ่นวายได้นะกูจะบอกให้นะเออเดี๋ยวกูจะบอกให้นะกูจะบอกให้นะครับนะและเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะครับนะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะครับนะรู้จักคำว่าน้ำผึ้งหยดเดียวไหม เดี๋ยวจะทำให้เป็นน้ำผึ้งหยดเดียวให้ดูเนี่ย นะ เคยเจอป่ะน้ำผึ้งหยดเดียวอ่ะ นะเออ เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ เพราะว่าเงินพวกนี้มันเป็นเงินของของพวกเรามันมีคนไม่กี่คนหรอกนะฮะมีคนไม่กี่คนหรอกที่เขาขอคืนนู่นนี่นั่นนะครับนะขอคืนนู่นนี่นั่นนะฮะนะซึ่งคุณกันจอมพลังก็โอนเงินส่วนตัวไปให้แล้วสลิปก็มีออกมาแล้วนะครับสลิปก็ไม่ใช่สลิปปลอมนะครับแม่งก็อยากจะเรื่องมากไม่ยอมเอาอีกนะเออเรื่องมากไม่ยอมเอาอีกก็เอาไปสิ เออมันก็เอาไปก็แค่นั้นแหละนะแต่ทำเป็นตอบมาไม่ได้ว่าเงินมาจากไหนอะไรยังไงเอาก็เงินคืนมาไงก็จะเงินส่วนตัวไม่ส่วนตัวมันก็ไอ้นั่นทำไมเล่าก็เขาใช้แทนให้มันก็เอาไปสิ ทำไมมีปัญหาอะไรนักหนาเล่า มีปัญหาอะไรกันนักกันหนา เออแล้วเงินตรงนี้มันเป็นเงินส่วนใหญ่เป็นเงินของประชาชนคนไทยอ่ะถ้าประชาชนคนไทยไม่ยินยอมอ่ะไม่ยินดีให้ตรวจสอบมีปัญหาอะไรวะ มีปัญหาอะไรวะ กูถามหน่อยได้มึงมีปัญหาอะไรกับประชาชนคนไทย ที่เขาบริจาคตังค์ให้กับกองมูลนิธิคุณกันจอมพลัง นะ มีปัญหาอะไรตอบกูหน่อยดินะครับต้องให้แม่งตอบคำถามเรานะครับต้องให้แม่งตอบคำถามเรา นะว่ามันมีปัญหาอะไรมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับจะโปร่งใสโปร่งใสอะไรล่ะก็เงินของพวกกูมันโปร่งใสปะล่ะมันเงินของประชาชนคนไทยมันโปร่งใสปะล่ะ เออ นะมันโปร่งใสปะล่ะเงินของประชาชนคนไทยทั้งชาติมันโปร่งใสปะล่ะหรือว่ากูทำธุรกิจสีเทาหรือยังไง ฮะ เออถ้ามึงพวกมึงรู้คิดว่าพวกกูเป็นคนไทยทั้งชาติทำธุรกิจสีเทาพวกมึงก็มึงก็ไอ้นั่นมามึงก็ไปหาไอ้นั่นมาแจ้งความพวกกูมา เออ เออมึงมีหลักฐานมึงก็แจ้งความพวกกูมาแต่มึงกูกูไม่ผิดกูจะแจ้งความกลับพวกมึงอีกแจ้งความเท็จ เออต้องเล่นแม่งอย่างนี้มันกวนส้นตีนมันก็ต้องเล่นแม่งอย่างนี้ครับนะกวนส้นตีนกันเยอะ ผมน่ะประเภทเกลือจิ้มเกลือครับหนามยอกเอาหนามบ่ง นะครับตาต่อตาฟันต่อฟัน นะครับแล้วผมไม่มาคุยแบบอุ้ยนั่นนู่นนี่หรอกนะฮะเอายังไงล่ะเอายังไงก็ว่ามาดิ นะครับคุยไปแบบนักเลงนักเลงคุยกันน่ะจะเอายังไงก็เอา นะฮะ จะได้จบจบ แล้วก็ move on นะแยกย้ายต่างคนต่างไปทำมาหาแดก จะได้ไม่ต้องมายุ่งวุ่นวาย กับอีแค่เป็นประธานไม่เป็นประธานโอ้โหลามปามใหญ่โตนะครับนะตอนที่เขาลบกันโคมโคไปกรรมาธิการมึงเป็นต้นตีนอะไรไม่ยอมมาตรวจสอบมึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไรไม่มาตรวจสอบ นะตั้งนมตั้งนานแล้วมึงไม่มาตรวจสอบ ชายดงชายแดนมึงก็หัดไปเยอะๆหัดไปเดินเยอะๆมึงหัดไปนอนค้างสักคืนนึง มึงจะไปนอนพักไอ้เนี่ยนะมึงไปนอนแถวแถวบังเกอร์มึงลองไปนอนบังเกอร์สักคืนเดียวพอ ขอแค่คืนเดียวพอ นะนอนบังเกอร์นะอย่าไปนอนหลบร่มหลบอะไรนะห้ามนะ มึงต้องไปนอนบังเกอร์มึงอยากจะรู้ความรู้สึกของทหารชั้นผู้น้อยเขาเป็นยังไงอ่ะมึงต้องไปทำอย่างนั้นนะอย่ามาดีแต่มานั่งอ๋ออย่างนั้นอย่างนี้นะครับอย่างงู้นไม่ต้องมาสร้างวลีเออโถ่ ใส่หน้ากากคุย นะขี้เกียจอะรำคาญน่ะมันใหญ่โตขนาดไหนวะกรรมาธิการน่ะกูถามจริงว่ามันใหญ่โตขนาดไหนวะพวกมึงใหญ่โตกว่าประชาชนคนไทยในในชาติหรือเปล่ากูถามพวกมึงหน่อยดิ เออกูสงสัยข้องใจว่ากูจะบอกให้กูบอกจริงกูถามจริงเลยเนี่ย ฮะมึงบอกกูหน่อยเถอะพวกมึงใหญ่แค่ไหนวะ ฮะ โอ้โหครับแผ่นดินครับฟ้าเลยไงพวกมึง ผมไม่ได้แล้วครับถ้าเป็นผมผมเป็นคุณกันนะผมอีกแบบนึงเลยผมจะบอกให้ นะผมสไตล์แบบ hardcore hardcore แต่นิ่มนวลนะฮะนะ hardcore แต่ soft นะฮะเออ ผมแบบมันมันเห็นแล้วมันแบบมันมันข้องใจอ่ะมันข้องใจแล้วก็แบบนะก็พยายามไปแล้วก็ไปนอนกันไอ้ทหารแนวหน้าตชดเขานอนกันยังไงมึงก็ไปนอนกันแบบนั้นนะกูขอร้องนะกรรมาธิการอย่าอยู่ในห้องแอร์ประชุมกันมึงก็ลองประชุมกันตากแดดดูบ้างเออนะมึงลองแบบ สัมผัสบรรยากาศรอบนอกนะครับควันไอเสียแล้วก็ไปนั่งคุยกันหาที่สงบสงบไม่มีเสียงคนรบกวนแล้วก็ไปนั่งคุยกันนอกห้องแอร์ทำได้ป่ะ นะทำได้ป่ะ นะเหมือนแบบไอ้พวกประชาคมหมู่บ้านเคยมาป่ะประชาคมหมู่บ้านน่ะประชาคมหมู่บ้านเขามานั่งตามศาลงศาลาน่ะนะพัดลมบางทีก็ไม่มีนะแอร์เออไม่ต้องพูดถึงนะครับนั่งร้อนๆแล้วก็มานั่งคุยกันประชาคมอ่ะนะแม่ผมไปบ่อยตอนแม่ผมไม่เสียนะ เออเขาเรียกไปประชาคมบ่อยแม่ผมก็ไปแล้วเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนแก่ อืมอายุมากแล้ว เขาให้ไปก็ต้องไป นะครับนะถ้าไม่ถ้าไม่ นะครับ อ่า นั่นไปซะก่อนนะครับผมนะฮะ อ่าสงกรานต์ก็ต้องอาบน้ำคนแก่อีกนะครับนั่งหนาวนั่งสั่นอีก อ่า นะครับเอาเห็นด้วยไหมพวกเราเดี๋ยวออกไปกันไหมออกไปถือป้ายกันไหม อะวันไหนดีเนี่ยนัดวันมาได้เลยนะเนี่ยพร้อมใจเดี๋ยววันไหนดีได้เลยนะผมเนี่ยนะผมมันว่างงานแล้วนะตอนเนี้ยนะครับ เออ ผมนี่ว่างงานแล้วนะ ผมผมผมตัดสินใจลาออกงานแล้วนะผมบอกให้ผมเดินนะสายนี้เต็มตัวเลยนะผมจะบอกให้นะนี่ไม่ได้อยากดังนะครับแต่มันหมั่นส้นทรีนจริงๆนะครับนะมันหมั่นส้นทรีนจริงๆมันไม่ไหวจริงครับ นะไม่ยอมจบไม่ยอมจบนะเล่นไม่เลิกไอ้พวกนี้เล่นไม่เลิก เล่นไม่เลิก นะแต่ผมจะบอกไว้ก่อนนะผมไม่ใช่ติ่งคุณกันนะยังไงผมก็ไม่ใช่นะ แต่ผมชอบเข้าใจเขาว่าชอบป่ะกูชอบอ่ะ ชอบอ่ะมันไม่มีเหตุผลอ่ะมึงเข้าใจป่ะกูชอบเฉยๆอ่ะชอบในการกระทำชอบในความดีที่เขาทำชอบในความเสียสละแต่กูเกลียดมึงอ่ะแม่งมีเหตุผลเพราะมึงเป็นกวนส้นทรีนไงเออ ไอ้ที่กูเกลียดมึงเนี่ยเพราะมึงเป็นกวนส้นทรีนนะบ้าอำนาจ แม่ ให้ข้อมูลเข้าไปตีสามจะให้เขาเตรียมข้อมูลไหมพร้อมไอ้เหี้ยประชาชนคนไทยก็ต้องหาแดกนะมึงไม่เหมือนพวกมึง นะมีหน้าที่พวกมึงก็มึงก็วางแผนล่วงหน้าเลยแสดงว่ามึงอะทำ schedule plan กันไม่เป็นใช่ไหม ฮะมึงไม่มี schedule plan เลยใช่ไหม ฮะ มึงทำพวกตารางเวลาอะไรพวกนี้ไม่เป็นเหรอมึงจะประชุมกันอะไรกันพวกมึงไม่มีตารางเวลาที่แน่นอนเหรอมึงอยากจะประชุมกันมึงก็ประชุมกันอย่างเงี้ยเหรอเฮ้ยหน่วยงานราชการมึงทำงานกันอย่างนี้เหรอวะ ฮะมึงทำงานกันไม่มีแผนโกงแผนการเลยเหรอกูว่ามึงต้องหัดไป อยู่ไอ้บริษัทเอกชนทำงานเอกชนหน่อยเปล่าเวลาบริษัทเอกชนเนี่ยเขามีแผนนะเขาออกแผนเขาออก calendar มานะกูอยู่มาเนี่ยจะประชุมเรื่องนู้นเรื่องนี้เขาออก calendar มาให้กูนะ เออ นะเขามี calendar นะเขามีแผนเขาจะได้เตรียมตรงเตรียมตัวเขาไม่ใช่แผนไอ้โอ้โหมึงอยากจะเอาไม่กี่เวลามันก็เอาอย่างนี้มันไม่ใช่นะมันเกินไปนะกรรมาธิการนะทำอะไรมันก็เห็นอกเห็นใจประชาชนเขาหน่อยนะเขาไม่ได้ว่างงานอย่างพวกมึงนะกูจะบอกให้นะ เออพวกมึงก็มันว่างงานไงไม่มีอะไรทำไอ้สมัยเขายิงกันโคมนะ นะรบกันโคมโคมมึงก็ไม่ออกไปดูเขาเออเขาก็ลำบากลำบนแทบตายห่าไม่ออกไปดูเขาเนี่ยแล้วนักเออเนี่ยไอ้นักสิทธิมนุษยชนเฮ้ยมึงช่วยเรียกร้องให้คนไทยหน่อยดิวะเนี่ยนะตกตึกเนี่ยที่เขมรน่ะนะสุภาพสตรีตกตึกที่เขมรน่ะมึงช่วยเรียกร้องให้หน่อยสิวะ อย่างเงี้ย มีสิทธิมนุษยชนปะวะนะฮะอยู่ฝั่งนู้นน่ะยังไงวะ เงียบเป็นเป่าสากเลยฮะออกมาหน่อยสิเว้ยออกมาเรียกร้องให้คนไทยหน่อย นะ เออขอหน่อยแล้วกันนะขอวนหน่อยนะครับ คุยกับกรรมการกรรมาธิการอยู่ดีๆวนไปหาสวได้ผมวนไปหาได้ทุกเรื่องนะครับ วนไปหาได้หมดน่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยเรียกร้องเข้าไปสิเรียกร้องเข้าไปสิเรียกร้องเข้าไปสิคนไทยเนี่ยนะเออไปจุยเย่เข้แป้งอยู่ตรงนั้นน่ะเรียกร้องเข้าไปสิทำไมล่ะทำไมนิ่งล่ะทำไมไม่ออกมาล่ะเขมรนะฮะมันต้องอย่างนี้อย่างงู้นนะคะเพราะว่ามันก็ไม่ได้นะคะมนุษยชนคนไทยก็ต้องมีนะคะอะไรเงี้ยก็เรียกร้องให้ที่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะเห็นมันเห็นชีวิตคนเป็นผักเป็นปลาไม่ได้นะฮะอยู่ดีๆจะไปอย่างนี้ไม่ได้นะฮะเออ แล้วรัฐบาลไทยยังไง เนี่ยตรวจสอบนู่นนี่นั่นเนี่ยต้องใช้เงินเยอะเลยเนี่ยญาติเขาไม่มีตังค์อะทำไงอะ ทำไงอะไรอย่างเงี้ยออกให้เขาหน่อยได้ไหมได้เราไป มีคนเก่งๆไปดูซิไปชันสูตรซิเป็นยังไงอะ ฮะ สาเหตุเป็นยังไงเพราะอะไรน่ะเกิดจากอะไรอ่ะทำไหมล่ะคนไทยอ่ะมึงเห็นค่าคนไทยในชาติป่ะกูถามจริงกับพวกมึงอ่ะเห็นป่ะพวกมึงเห็นกันไหม ค่าของคนไทยในชาติอ่ะ